คืนหนึ่ง ท้องฟ้าคำรามด้วยเสียงฟ้าร้อง ฝนเทลงมาอย่างหนัก คำแพงนั่งกอดลูกชายวัยแปดขวบ เจ้าต้อม อยู่ในกระท่อมเล็กๆ ด้วยใจที่ปวดร้าว เพียงไม่กี่วันก่อน สามีของเธอ พ่อบุญ จมน้ำตายในคลองข้างนา เขาออกไปจับปลาตอนดึก แล้วไม่กลับมาอีกเลย ร่างของเขาถูกพบในเช้าวันรุ่งขึ้น หัวใจของคำแพงแทบแตกสลาย ชาวบ้านก็เริ่มซุบซิบ แม่หม้ายมันตัวซวย สามีมันถึงตาย ลูกมันโตไปจะเป็นคนดีได้ยังไง ในเมื่อไม่มีพ่อสั่งสอน เสียงเหล่านั้นลอยมาตามสายลม ยิ่งฝนตกหนัก หัวใจของคำแพงก็ยิ่งรู้สึกหนาวเหน็บ แต่เธอไม่มีเวลาร้องไห้นานนัก เพราะหลังจากงานศพของพ่อบุญ ญาติฝ่ายสามีก็เริ่มแสดงท่าแท้ ป้าเครือ และลุงทอง พี่สาวและพี่ชายของพ่อบุญ มาที่บ้านของเธอ พร้อมยื่นคำขาด มึงเป็นแค่แม่หม้าย ไม่มีปัญญาทำนา จะอยู่ที่นี่ไปทำไม ยกที่ให้พวกกูซะดีๆ คำแพงพยายามยืนหยัด เธอไม่ยอมขายที่ดินให้ป้าเครือกับลุงทอง แม้ว่าพวกเขาจะข่มขู่สารพัด แต่การใช้ชีวิตหลังจากนี้กลับยากขึ้นเรื่อยๆ ชาวบ้านเริ่มตีตัวออกห่าง ไม่มีใครจ้างเธอทำงาน แม้แต่พ่อค้าก็ทำเป็นมองข้ามเธอเมื่อเธอไปขอซื้อข้าวสาร ลูกชายของเธอ เจ้าต้อม ก็โดนล้อเลียนที่โรงเรียน ลูกแม่หม้าย ไม่มีพ่อ มันต้องเป็นเด็กเลวแน่ๆ แม้คำแพงจะอดทน แต่ก็เริ่มอ่อนล้า นายมั่นหนุ่มพ่อไม่ที่เคยผ่านชีวิตคล้ายๆกัน คอยช่วยเหลือเธอเล็กๆน้อยๆ ทั้งให้ข้าวสารและช่วยซ่อมแซมบ้าน แต่เมื่อชาวบ้านเห็นเข้า ข่าวลือก็แพร่สะพัดไปทั่ว แม่หม้ายมันหาผัวใหม่แล้ว ป้าเครือไม่รอช้า เธอยื่นเรื่องให้ผู้ใหญ่บ้านและพระในวัดเรียกคำแพงไปพบ กล่าวหาว่าเธอเป็นหญิงไม่ดี และเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน ถ้าไม่อยากโดนขับไล่ออกไป ก็ต้องเอาที่นาไปแลก คำแพงตัดสินใจสู้ เธอไปหากำนัน ขอความช่วยเหลือ กำนันรู้ว่าเธอถูกกลั่นแกล้ง จึงไม่ยอมให้ญาติสามีฮุบที่ดินไป ในคืนเดียวกัน กระท่อมของคำแพงถูกรื้อทำลาย เจ้าต้อมร้องไห้จ้า ท่ามกลางซากบ้านที่พังยับเยิน คำแพงไม่ยอมแพ้ เธอไปขอความช่วยเหลือจากแม่เฒ่าทองใบ หญิงชราที่เคยเป็นไม่มาก่อน และถูกสังคมกดขี่แบบเดียวกัน แม่แพงเอ๋ย อย่าให้คำคนมาทำให้เราตายไปทั้งเป็น เธอเริ่มเรียนรู้วิธีทำไร่เล็กๆ และไปหางานรับจ้างในตลาดเพื่อหาเงิน เธอไม่ยอมอยู่ใต้เงาของใครอีกต่อไป นายมั่นยังคงช่วยเหลืออยู่ห่างๆ โดยไม่ต้องการอะไรตอบแทน แต่โชคชะตายังเล่นตลก ปีนั้นเกิดน้ำท่วมใหญ่ไร่นาของป้าเครือและลุงทองจมอยู่ใต้น้ำ พวกเขาหมดตัวและไม่มีข้าวกิน คำแพงตัดสินใจช่วยเหลือ แม้ว่าจะเคยถูกกระทำมาอย่างไร้ปราณี การช่วยเหลือของคำแพงทำให้ชาวบ้านเริ่มมองเธอในมุมใหม่ ถึงเป็นแม่หม้ายแต่ก็เป็นคนดีไม่เห็นจะเป็นตัวซวยตรงไหน ป้าเครือและลุงทองยอมรับความผิดและคืนที่ดินให้กับคำแพง พระในวัดออกมาสั่งสอนชาวบ้านว่า การเป็นแม่หม้ายไม่ใช่ความผิด และคนเราควรถูกตัดสินที่การกระทำ ไม่ใช่เพียงเพราะสถานะ สุดท้ายคำแพงได้สร้างบ้านหลังใหม่ของเธอเอง ดูแลลูกชายให้เติบโตโดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ชาย แม้เธอจะเปิดใจให้กับนายมั่นในอนาคต แต่เธอรู้แล้วว่า เธอสามารถยืนได้ด้วยขาของตัวเอง แม่หม้ายก็มีศักดิ์ศรีของตัวเอง
การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าลึก มีชายหนุ่มชื่อกล้า หน้าตาธรรมดาแต่จิตใจดี เขาอาศัยอยู่กับแม่ที่ป่วย และหาเลี้ยงชีพด้วยการตัดกล้วยขาย วันหนึ่งขณะที่เขาเข้าไปในป่าตานีเพื่อหากล้วย มีหญิงสาวงดงามยืนอยู่ นางสวมชุดไทยสีเขียวอ่อน ผิวขาวผ่อง ผมยาวดำขลับ นางจ้องมองกล้าด้วยดวงตาเศร้าสร้อย เจ้าคือใครกัน กล้าถามด้วยความตกใจ หญิงสาวเพียงยิ้มบางๆก่อนตอบว่าข้าชื่อตานีเป็นผู้ดูแลสวนกล้วยแห่งนี้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กล้าก็มักแวะเวียนมาหาตานีบ่อยๆ พวกเขาคุยกันทุกคืนใต้แสงจันทร์ นางเล่าเรื่องป่ากล้วย เล่าถึงมนต์เสน่ห์ของผีตานีที่ต้องคอยเฝ้าป่าของตนเอง แต่ยิ่งสนิทกันมากเท่าไหร่ กล้าก็ยิ่งรู้สึกบางอย่างในใจ เขาตกหลุมรักเธอ แต่ความรักระหว่างมนุษย์กับผีจะเป็นไปได้หรือ วันหนึ่ง กล้าตัดสินใจสารภาพรัก ตานีข้าไม่สนว่าเจ้าจะเป็นใครหรือเป็นอะไร ข้ารักเจ้า ตานีมองเขาด้วยแววตาอ่อนโยน ก่อนถอนหายใจเบาๆกล้า ข้าก็รักเจ้า แต่เราต่างกันเกินไป ข้าเป็นผี เจ้าคือมนุษย์ แต่กล้าไม่สนใจ เขาสัญญาว่าจะหาทางอยู่ร่วมกันให้ได้ วันรุ่งขึ้น เขาเดินทางไปหาหมอผีแก่ในหมู่บ้านเพื่อขอคำปรึกษา หมอผีส่ายหัว เจ้าโง่หรือไร ความรักของเจ้ากับผีน่ะเป็นไปไม่ได้ ทางเดียวที่เจ้าจะอยู่กับนางได้ คือเจ้าต้องตาย แล้วกลายเป็นวิญญาณเช่นเดียวกับนาง กล้าชะงักเขารักตานีแต่จะยอมสละชีวิตเพื่ออยู่กับเธอได้หรือเมื่อกลับไปหาตานีเขาพบว่านางร้องไห้เงียบๆใต้ต้นกล้วยกล้าอย่าทำอะไรโง่ๆเพื่อข้าเลยนางวิงวอนเจ้าควรมีชีวิตที่ยืนยาวควรรักใครสักคนที่สามารถอยู่กับเจ้าได้กล้านิ่งไปก่อนจะตัดสินใจครั้งสำคัญเขาค่อยๆยื่นกล้วยที่ตนหามาให้เธอเป็นครั้งสุดท้ายข้าจะไม่ลืมเจ้าและข้าจะรักเจ้าเสมอแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตานียิ้มทั้งน้ำตาข้าก็จะเฝ้ามองเจ้าตลอดไปจากในป่านี้คืนนั้นเองตานีค่อยๆจางหายไปในสายลมและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากล้าก็ไม่เคยเห็นเธออีกเลยแต่ทุกครั้งที่เขาเดินเข้าป่ากล้วยเขากลับรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเฝ้ามองเขาอยู่เสมอ